ค่ำคืนนั้นในประเทศไทยไม่เหมือนคืนใดมาก่อนเสียงเครื่องยนต์ไอพ่นของฝูงบิน F สิบหก ที่จอดรอคำสั่งมานานในฐานทัพอากาศค่อยๆก้องสะท้อนกังวานไปทั่วท้องฟ้ายามดึกเสียงคำรามของเครื่องยนต์กังวานสะเทือนราวกับเสียงของสายฟ้าฟาดผ่ากลางความมืดเป็นเสียงที่สะท้อนอำนาจความพร้อมและความมั่นใจของประเทศไทยในฐานะหนึ่งในกำลังสำคัญของภูมิภาคอาเซียนคืนนี้ไม่ใช่การฝึกซ้อมตามปกติแต่คือสัญญาณที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความเด็ดเดี่ยวของกองทัพไทยที่พร้อมยืนหยัดปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทุกประการบนท้องฟ้าที่มืด ดมิดดวงดาวพราวระยิบระยับเหนือสนามบินทหารเสียงเครื่องยนต์ของฝูงบิน F สิบหก เสียงดังขึ้นเป็นจังหวะต่อเนื่อง เครื่องยนต์ไอพ่นแต่ละลำส่องแสงแสบตาพร้อมแรงลมกระแทกพื้นราวกับจะประกาศให้ทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยพร้อมแล้ว ทีมงานภาคพื้นเดินเครื่องอย่างเป็นระบบนักบินแต่ละคนเดินขึ้นบันไดเครื่องด้วยใบหน้ามุ่งมั่นเต็มไปด้วยสมาธิดวงตาของพวกเขามีทั้งความภาคภูมิใจและความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่เพราะทุกเที่ยวบินในคืนนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบินฝึกแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังที่จะสื่อถึงประเทศเพื่อนบ้านและมหาอำนาจในโลกว่าประเทศไทยพร้อมที่จะยืนอยู่ในจุดสูงสุดของภูมิภาคเสียงวิทยุสื่อสาร จากหอบังคับการดังก้องฝูงบินที่หนึ่งเตรียมพร้อมสตาร์ทเครื่องยนต์ที่สองเสียงตอบรับรับทราบ ดังขึ้นเกือบจะพร้อมกันทั่วทั้งสนามบินความตื่นเต้นและความฮึกเหิมแผ่กระจายไปทั่วอากาศเหมือนพลังงานที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ความเงียบของค่ำคืนถูกแทนที่ด้วยแรงสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ไอพ่นเสียงฟึบของใบพัด และแรงอัดอากาศสร้างลมกระโชกแรงพัดธงชาติไทยที่ตั้งอยู่ข้างรันเวย์ให้โบกสะบัดอย่างสง่างามใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างการเปิดเสียงเครื่อง องยนต์ F สิบหก กลางดึกในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแสดงอำนาจทางทหารแต่เป็นสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่ส่งถึงหลายฝ่ายทั้งภายในและภายนอกประเทศมีข่าวลือมาหลายวันก่อนหน้านี้ว่าประเทศเพื่อนบ้านบางแห่งเริ่มเคลื่อนไหวกองกำลังทางอากาศอย่างผิดปกติและมีรายงานข่าวกรองบางฉบับระบุถึงการทดสอบขีปนาวุธในช่วงเวลาเดียวกันฝ่ายความมั่นคงของไทยจึงต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีขีดความสามารถและความพร้อมที่จะตอบโต้ในทุกสถานการณ์โดยไม่ลังเลเสียงเครื่องยนต์ที่ก้องสะท้อนกลางดึกคือคำตอบแบบไม่ต้องใช้คำพูดเป็นเสียงที่บอกว่า เราอยู่ที่นี่ นะเราพร้อมแล้วและเราจะไม่ถอย ขณะเดียวกันภาพจากดาวเทียมที่จับสัญญาณความร้อนจากเครื่องยนต์ของฝูงบินไทยถูกส่งไปยังศูนย์วิเคราะห์ของพันธมิตรในหลายประเทศ มีเจ้าหน้าที่ข่าวกรองในหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกที่เริ่มตั้งข้อสังเกตว่าทำไมกองทัพอากาศไทยถึงเริ่มเคลื่อนไหว ในยามค่ำคืนเช่นนี้หลายสำนักข่าวต่างประเทศเริ่มรายงานข่าวว่ากรุงเทพเปิดปฏิบัติการกลางดึกเสียงเครื่องยนต์ F สิบหก ดังก้องทั่วฟ้าข่าวนี้ถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ทำให้ผู้คน ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างหันมาจับตามองประเทศไทยอีกครั้งนัก บินนำของฝูงบิน F สิบหก คืนนี้คือพันเอก วศินทร์รัตนกุล หนึ่งในนักบินที่มีประสบการณ์มากที่สุดของกองทัพอากาศไทย เขาเคยผ่านภารกิจบินรบ และการฝึกในหลายประเทศ รวมถึงการฝึกซ้อม ร่วมกับกองทัพสหรัฐ และเกาหลีใต้เมื่อเขานั่งประจำที่ในห้องนักบินแสงไฟสีเขียว จากแผงควบคุมสะท้อนใบหน้าของเขาดวงตาที่มองตรงไปข้างหน้าสื่อถึงความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า นี่ไม่ใช่แค่การบินแต่มันคือการบอกให้โลกรู้ว่า เราไม่ยอมให้ใครมาดูแคลนประเทศไทยอีกต่อไป เขาพูดกับตัวเองเบาๆผ่านไมโครโฟนภายในหมวกกันน็อกก่อนเสียงของหอบังคับการดังขึ้น ได้รับอนุญาตให้ขึ้นบินหมายเลขหนึ่งนำฝูงออกได้ เสียงเครื่องยนต์เร่งกำลังสูงสุดลำแรกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม ตามด้วยลำที่สองและสามที่บินตามอย่างเป็นจังหวะแสงไฟท้ายเครื่องยนต์ส่องว่าเป็นลำแสงยาวพาดผ่านฟากฟ้าท่ามกลางเสียงปรบมือของเจ้าหน้าที่ภาคพื้นและเสียงอุทานของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงที่ต่างลุกขึ้นจากเตียงมาดูเหตุการณ์นี้ด้วยความประหลาดใจภายในเวลาไม่กี่นาทีฝูงบิน F สิบหก จำนวน สิบสอง ลำได้ลอยตัวเหนือท้องฟ้าในรูปแบบ V-formation อันทรงพลังลำแสงสีส้มจากเครื่องยนต์ท้ายพ่นออกมาเป็นทางยาวรา ว่ากับพญาอินทรีเหล็กที่กำลังขึงปีกประกาศอำนาจเหนือผืนแผ่นดินไทยเสียงคำรามจากเครื่องยนต์สะท้อนกับภูเขาและอาคารสูงในละแวกนั้นจนเกิดเสียงก้องสะเทือนเหมือนเสียงของสายฟ้าผู้คนในจังหวัดใกล้เคียงหลายแห่งเริ่มโพสต์คลิปเสียงและภาพบนโซเชียลมีเดียพร้อมข้อความว่าเสียง F สิบหก ดังลั่นกลางดึกเกิดอะไรขึ้นที่ไทย ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แฮชแท็ก F สิบหก Thailand และ Thailand Power ติดเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ทั่วเอเชียเสียงของฝูงบินนั้นไม่เพียงแต่ปลุกผู้คนในประเทศให้ตื่นขึ้นเท่านั้นแต่ยังปลุกความภาคภูมิใจ ในหัวใจของชาวไทยหลายล้านคนที่รู้สึกว่าประเทศไทยของเรายังมีพลังยังมีความสามารถและยังไม่ถูกลืมบนเวทีโลกในขณะเดียวกันที่ศูนย์บัญชาการหลักในกรุงเทพนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำลังเฝ้าดูการปฏิบัติการผ่านจอภาพขนาดใหญ่ภาพจากกล้องอินฟราเรดและเรดาร์ความละเอียดสูงแสดงให้เห็นทุกการเคลื่อนไหวของฝูงบินเสียงของนายกรัฐมนตรีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบแต่หนักแน่นคืนนี้เราไม่ได้ต้องการข่มใครแต่เราต้องการให้โลกรู้ว่าประเทศไทยไม่อ่อนแอและเราพร้อมจะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องคำพูดนั้นได้รับการตอบรับด้วยเสียงพยักหน้าของนายพลระดับสูงในห้องประชุมความเงียบที่ตามมาคือความมั่นใจที่เริ่มก่อตัวอย่างเข้มข้นท้องฟ้าไทยในคืนนี้เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและพลังของชาติที่ตื่นขึ้นอีกครั้งหลังจากถูกมองข้ามไปนานหลายปีเสียงของเครื่องยนต์ F สิบหก ยังคงก้องสะท้อนอยู่บนท้องฟ้าไทยยามค่ำคืนเครื่องบินทั้ง สิบสอง ลำทะยานขึ้นสูงเหนือชั้นเมฆเหนือเส้นขอบฟ้าที่สะท้อนแสงจันทร์เต็มดวงฝูงบินเคลื่อนไหวอย่างมีระเบียบในรูปแบบที่ได้รับการฝึกซ้อมมาอย่างเข้มงวดทุกลำบินรักษาระยะห่างและระดับความสูงได้อย่างแม่นยำราวกับถูกควบคุมด้วยสมองเดียวกัน สัญญาณจากศูนย์ควบคุมการบินส่งข้อมูลไปยังนักบินทุกนายอย่างต่อเนื่อง เสียงวิทยุที่ดังแทรกเข้ามาเป็นระยะเต็มไปด้วยคำสั่งสั้นกระชับและเฉียบคม ฝูงหนึ่งคงระดับความสูง สองพัน เมตร เปลี่ยนทิศเหนือ หนึ่งร้อย ยี่สิบ องศา รับทราบเปลี่ยนทิศเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเสียงเครื่องยนต์ก้องกังวานราวกับเป็นเสียงดนตรีแห่งพลังที่บรรเลงอยู่กลางอากาศบนพื้นดินชาวบ้านในจังหวัดใกล้เคียงฐานทัพหลายแห่งเริ่มออกมายืนมองบนท้องฟ้าด้วยความตื่นตะลึงเด็กๆหลายคนชี้มือขึ้นไปพร้อมเสียงอุทาน ดูสิ เครื่องบินรบไทยบินเต็มฟ้าเลย เสียงของพ่อแม่และคนสูงอายุที่ยืนมองอย่างเงียบๆสะท้อนความภาคภูมิใจที่ลึกซึ้ง นี่แหละลูกพลังของประเทศไทยเรา บางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะไม่เคยเห็นภาพฝูงบินขนาดใหญ่เช่นนี้ใน เวลากลางคืนมานานหลายสิบปีเสียงของเครื่องยนต์ไอพ่นที่ก้องสะท้อนอยู่บนฟ้าราวกับเตือนใจทุกคนว่าประเทศไทยไม่ได้หลับไหลอีกต่อไปเรากำลังลุกขึ้นอย่างมั่นคง พร้อมประกาศศักยภาพของชาติทางด้านสื่อทั่วโลก เริ่มรายงานอย่างต่อเนื่อง ซี เอ็น เอ็น Reuters เอ็น เอช เค และสำนักข่าวจากสิงคโปร์และมาเลเซียต่างพาดหัวข่าวว่าประเทศไทยแสดงพลังทางอากาศในยามค่ำคืน สร้างแรงสั่นสะเทือนทั่วอาเซียน บางสำนักข่าวระบุว่าอาจมีการซ้อมรับหรือเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ตึงเครียด ในภูมิภาคแต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรเหตุการณ์ครั้งนี้ได้กลาย เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความพร้อมของประเทศไทย ทันทีภาพจากโดรนที่จับได้ในระยะไกลแสดงให้เห็นฝูงเครื่องบิน F สิบหก ที่บินเป็นรูปธงชาติไทยสามสีแดงขาวน้ำเงินบนท้องฟ้าอย่างสวยงามราวกับการแสดงเชิงสัญลักษณ์ที่ตั้งใจไว้ภายในห้องนักบินของพันเอกวสินทร์เสียงเตือนจากระบบเรดาร์ดังขึ้นเบาๆแสดงจุดสัญญาณจากเครื่องบินทุกลำในฝูงบินที่อยู่ในตำแหน่งถูกต้องเขามองผ่านกระจกบังลมหน้าเห็นแสงไฟของเมืองเล็กๆด้านล่างที่เริ่มค่อยๆหายไปในความมืดนี่คือภาพที่ผมจะไม่มีวันลืมเขาพูดเบาๆผ่านไมโครโฟนเพราะคืนนี้คือ คืนที่เราพิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ยอมเป็นแค่เงาในภูมิภาคอีกต่อไปเสียงของรองนักบินที่อยู่ในเครื่องอีกลำหนึ่งตอบกลับมารับทราบพี่วสินทร์พวกเราภูมิใจที่ได้อยู่ในฝูงบินนี้พวกเขายิ้มแม้จะอยู่ในความมืดเพราะรู้ว่าทุกวินาทีของภารกิจคืนนี้จะถูกบันทึกไว้ ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทยขณะเดียวกันในศูนย์บัญชาการการบินที่ฐานหลักเจ้าหน้าที่กำลังจับตาเรดาร์และระบบตรวจสอบสัญญาณการบินอย่างใกล้ชิดทุกข้อมูลถูกบันทึกและประเมินผลแบบเรียลไทม์ระบบ เอ ไอ ที่พัฒนาขึ้นโดยทีมวิศวกรไทยทำงานร่วมกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในการคำนวณเส้นทางการบินและพลังงานเชื้อเพลิงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนี่คือการปฏิบัติการที่แม่นยำที่สุดเท่าที่เราเคยมีมา หัวหน้าวิศวกรกล่าวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ยืนอยู่ข้างๆ เอ ไอ ที่เราใช้คืนนี้คือผลงานของคนไทยล้วนๆไม่มีเทคโนโลยีต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องเลยครับคำพูดนั้นทำให้รัฐมนตรีถึงกับพยักหน้าด้วยความภาคภูมิใจเพราะนี่ไม่ใช่เพียงการแสดงพลังของเครื่องบินรบแต่คือการแสดงพลังของมันสมองและเทคโนโลยีไทยอย่างแท้จริงขณะเดียวกันกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงของสำนักข่าวไทยเรอ นำมาจับภาพฝูงบินได้จากระยะไกลภาพของ F สิบหก ที่พุ่งทะยานเหนือชั้นเมฆถูกถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์นับล้านวิวเสียงผู้บรรยายพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ขณะนี้ฝูงบิน F สิบหก ของไทยกำลังบินเหนือจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเฉียงเหนือภารกิจคืนนี้ถูกระบุว่าเป็นการฝึกพร้อมรบเต็มรูปแบบภายใต้ยุทธการชื่อรหัส Thunder of Siam คำว่า Thunder of Siam กลายเป็นคำที่ชาวเน็ตพูดถึงกันอย่างมากในทันทีหลายคนเริ่มแชร์ภาพและเขียนข้อความว่าพลังสายฟ้าแห่งสยามกำลังตื่นขึ้นและคืนนี้ทั้งโลกได้ยินเสียงของประเทศ ไทยเสียงของเครื่องบินยังคงดังก้องฝูงบินเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือบินเหนือแม่น้ำโขงอันกว้างใหญ่ซึ่งสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายเงินนักบินบางคนเหลือบมองไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกลนักพวกเขาไม่พูดอะไรแต่ในใจรู้ดีว่าสัญญาที่ส่งในคืนนี้ถูกส่งไปถึงทุกประเทศ ในภูมิภาคอย่างแน่นอนทุกประเทศจะต้องตระหนักว่าประเทศไทยมีศักยภาพมีเทคโนโลยีและมีเจตจำนงที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเองอย่างถึงที่สุดหลังจากบินครบรอบการฝึก สี่สิบห้า นาทีฝูงบิน จึงได้รับสัญญาณให้กลับสู่ฐานพันเอกวสินกฎ วิทย์ปรับระดับความเร็วช้าลงก่อนพูดผ่านวิทยุฝูงบินทั้งหมดเตรียมลดระดับและกลับฐานในรูปแบบขบวนเดิมเสียงตอบรับรับทราบดังขึ้นพร้อมกันอีกครั้งเครื่องบินทั้งหมด เริ่มเปลี่ยนทิศกลับโดยคงรูปแบบการบินอย่างสง่างามเหมือนตอนออกการกลับฐานในคืนนี้ไม่ใช่การสิ้นสุดแต่คือการประกาศอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยได้แสดงพลังให้โลกเห็นแล้วความเงียบที่ค่อยๆกลับมาหลังเสียงเครื่องยนต์ลดระดับเป็นช่วงเวลาที่หลายคนในประเทศรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่แตกต่างออกไปความเชื่อมั่นความภาคภูมิใจและความกล้าที่กำลังกลับมา ในหัวใจของคนไทยอีกครั้งเมื่อฝูงบินแตะพื้นรันเวทีและลำเสียงของล้อเครื่องบินเสียดสีกับพื้นดังขึ้นพร้อมประกายไฟเล็กๆก่อนดับลงอย่างสมบูรณ์เจ้าหน้าที่ภาคพื้นรีบเข้าประจำจุดเพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยนักบินเปิดกระจกห้องควบคุมออกสูดอากาศเย็นกลางดึกเข้าปอดอย่างลึกเขามองเห็นเพื่อนร่วมทีมเดินลงมาพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเสียงปรบมือของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นทั่วทั้งสนามบินและในหอบังคับการเสียงผู้บังคับบัญชากล่าวผ่านลำโพงภารกิจสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์ทุกหน่วยทำได้ยอดเยี่ยมคำพูดนั้นกลาย เป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่ไม่มีเหรียญหรือเกียรติบัตรใดเปรียบได้ เมื่อเสียงเครื่องยนต์ของฝูงบิน F สิบหก สงบลงความเงียบก็กลับมาอีกครั้งทั่วฐานทัพอากาศแต่ความเงียบในครั้งนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่ามันคือความเงียบที่แฝงด้วยพลังความภาคภูมิใจและความรู้สึกของชัยชนะในใจทุกคนนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นแต่ละคนเดินเข้ามาทักทายกันด้วยรอยยิ้มที่ไม่ต้องมีคำพูดทุกคนรู้ดีว่าพวกเขาเพิ่งทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ให้กับประเทศชาติเสียงรองเท้าบูทต่อที่กระทบพื้นดังเป็นจังหวะไปทั่วบริเวณลานจอดเครื่องบินแสงไฟสีส้มจากหลอดไฟสนามบินส่องกระทบตัวเครื่องบิน F สิบหก ที่เพิ่งผ่านภารกิจอันยิ่งใหญ่เมื่อ อาครู่เงาสะท้อนของเครื่องบินเหล่านั้น ดูสง่างามราวกับสัญลักษณ์แห่งพลังที่ไม่มีวันดับพันเอกวสินทร์เดินช้าๆไปยังเครื่องของตนแล้ววางมือบนลำตัวเครื่องที่ยังอุ่นจากความร้อนของเครื่องยนต์เขาหลับตาและสูดหายใจลึกขอบใจนะเพื่อนเขาพูดกับเครื่องบินราวกับพูดกับสหายคู่ใจที่เพิ่งผ่านศึกมาด้วยกันนักบินหลายคนทำเช่นเดียวกันมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรเหล็กแต่คือความภูมิใจของชาติที่พวกเขาได้ขับเคลื่อนไปบนท้องฟ้าไทยในค่ำคืนนี้ข้างในอาคารบัญชาการใหญ่เสียงโทรศัพท์และการสื่อสารระหว่างหน่วยงานยังคงดังอย่างต่อเนื่อง องข่าวจากต่างประเทศรายงานเข้ามาว่าหลายประเทศในอาเซียนเริ่มขอข้อมูลจากกองทัพไทยเกี่ยวกับปฏิบัติการดังกล่าว บางประเทศแสดงความสนใจจะขอเข้าร่วมการฝึกผสมในอนาคตเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านเทคโนโลยีการบินและระบบ เอ ไอ ที่ไทยพัฒนาเองนายกรัฐมนตรีซึ่งอยู่ในศูนย์บัญชาการหลักยังคงเฝ้าดูการรายงานผลผ่านจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่เขายิ้มบางๆแล้วพูดกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่านี่ไม่ใช่แค่เสียงของเครื่องยนต์แต่มันคือเสียงของศรัทธาเสียงของความสามัคคีและเสียงของชาติที่ลุกขึ้นยืนอีกครั้งคำพูดนั้นทำให้หลายคนในห้องประชุมถึงกับน้ำตาคลอเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทย เคยถูกวิจารณ์ว่าล้าหลังด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศแต่คืนนี้คือคำตอบที่ดีที่สุดว่าความสามารถของคนไทยไม่ได้ด้อยกว่าใครในโลกเสียงปรบมือดังขึ้นทั่วห้องพร้อมคำกล่าวจากผู้บัญชาการทหารอากาศภารกิจคืนนี้สำเร็จเพราะทุกคนร่วมมือกันไม่ว่าคุณจะเป็นนักบินเจ้าหน้าที่ภาคพื้นวิศวกรหรือช่างเทคนิคทุกคนคือฟันเฟืองที่ทำให้เครื่องจักรแห่งความภาคภูมิใจนี้ขับเคลื่อนไปได้ หลังจากนั้นไม่นานภาพถ่ายทางการของฝูงบินในค่ำคืนนั้นก็ถูกเผยแพร่โดยกองทัพอากาศพอ หาพักเครื่องบิน F สิบหก ทั้ง สิบสอง ลำจอดเรียงรายภายใต้แสงจันทร์กลายเป็นภาพที่ถูกแชร์มากที่สุด ในสื่อสังคมออนไลน์ผู้คนเขียนข้อความแสดงความภาคภูมิใจและขอบคุณกองทัพอากาศไทยอย่างล้นหลามภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยคืนนี้ประเทศไทยยิ่งใหญ่จริงๆเสียงของ F สิบหก ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีพลังกลายเป็นข้อความที่ปรากฏไปทั่วโลกออนไลน์ภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิปเสียงและภาพจากเหตุการณ์นี้มียอดรับชมรวมกันมากกว่า ห้าสิบ ล้านวิวบนทุกแพลตฟอร์มและต่างประเทศเริ่มให้ความสนใจอย่างจริงจังสำนักข่าว ในยุโรปบางแห่งถึงกับออกบทวิเคราะห์ หาว่าประเทศไทยกำลังส่งสัญญาณถึงโลกว่าพร้อมเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการป้องกันประเทศที่สร้างด้วยตนเอง ขณะที่ในเช้าวันรุ่งขึ้นทั่วทั้งประเทศบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักเด็กนักเรียนพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนด้วยความตื่นเต้นบางโรงเรียนถึงกับเปิดเสียงเครื่องยนต์จำลองในช่วงเข้าแถวเพื่อแสดงความภาคภูมิใจคุณครูหลายคนใช้เหตุการณ์นี้สอนเรื่องความสามัคคีและการเสียสละเพื่อชาติในห้องเรียนโทรทัศน์ทุกช่องเปิดข่าวและสารคดีเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีของตนเองอย่างต่อเนื่องผู้คนเริ่ม ดูดาถึงคำว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยกันอย่างจริงจังเพราะหลังเหตุการณ์คืนนี้รัฐบาลได้ประกาศแผนลงทุนในโครงการพัฒนาเทคโนโลยีการบินและอาวุธภายในประเทศเพิ่มเติม โดยเน้นการใช้บุคลากรไทยและนวัตกรรมที่สร้างขึ้นในประเทศเป็นหลักจากนั้นไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ผลกระทบของเหตุการณ์ คืนแห่งพลัง F สิบหก ก็เริ่มแผ่ขยายไปในระดับนานาชาติมีหลายประเทศส่งตัวแทนมาพบกับผู้แทนกองทัพไทย เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านเทคโนโลยี และการฝึกบินบางประเทศถึงกับเสนอความร่วมมือในการผลิตชิ้นส่วนเครื่องบินร่วมกับบริษัทไทยภายใต้โครงการ รักสยามวิงส์โปรเจกต์ที่รัฐบาลตั้งขึ้นใหม่ ขณะเดียวกันสื่อสังคมออนไลน์ยังคงพูดถึงเหตุการณ์นี้อย่างต่อเนื่องบางคนเรียกมันว่า เสียงที่ปลุกชาติให้ตื่น เพราะหลังจากคืนนั้นความรู้สึกของคนไทยเปลี่ยนไปผู้คนเริ่มเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองมากขึ้น โรงเรียนมหาวิทยาลัย และหน่วยงานต่างๆ เริ่มจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง และเชิดชูความสำเร็จของนักบินไทย พันเอกวสินทร์และทีมงานของเขาได้รับเชิญให้ไปบรรยายพิเศษ ในหลายมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ เขาพูดกับนักศึกษาด้วยรอยยิ้มและน้ำเสียงจริงใจว่า อย่ารอให้ใครมาบอกว่าเราทำไม่ได้ เพราะถ้าเราศรัทธาและลงมือทำไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนไทย เสียงปรบมือดังลั่นห้องทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังได้รับแรงบันดาลใจใหม่ จากคนที่เพิ่งสร้างตำนานบนท้องฟ้านักศึกษาหลายคนบอกว่าต้องการเป็นนักบินวิศวกร หรือผู้พัฒนาเทคโนโลยีเพื่อชาติในอนาคตเหตุการณ์ครั้งนี้ได้จุดประกายไฟในใจคนรุ่นใหม่ ทั่วประเทศเวลาผ่านไปไม่กี่เดือนเหตุการณ์ คืนแห่งพลัง F สิบหก กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่ถูกบันทึกไว้ ในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย มีการสร้างภาพยนตร์ สารคดีเกี่ยวกับเบื้องหลังภารกิจครั้งนั้นออกฉายในหลายปะ ประเทศเสียงเพลงประกอบที่ชื่อว่า เสียงแห่งสยาม ถูกแต่งขึ้นโดยศิลปินชื่อดัง และกลายเป็นเพลงฮิตติดชาร์ตในเวลาอันรวดเร็ว ทุกครั้งที่ผู้คนได้ยินเสียงเครื่องบินรบผ่านบนท้องฟ้าพวกเขาจะนึกถึงคืนนั้น คืนที่ประเทศไทย แสดงพลังให้โลกเห็นว่าชาติเล็กๆที่เปี่ยมด้วยหัวใจยิ่งใหญ่ ยังคงยืนหยัดได้อย่างภาคภูมิในพิธีมอบรางวัลแห่งชาติประจำปีรัฐบาลมอบโล่เกียรติยศให้แก่กองทัพอากาศไทย เพื่อเชิดชูความสำเร็จในภารกิจดังกล่าว และประกาศให้วันที่เกิดเหตุการณ์นั้นเป็นวันพลังแห่งสยาม เพื่อระลึกถึงความสามัคคีของคนไทยทั้งปะ ประเทศเสียงปรบมือดังก้องในหอประชุมขนาดใหญ่เมื่อพันเอกวสินขึ้น รับรางวัลเขากล่าวเพียงสั้นๆว่า พลังของเรามาจากประชาชน และเสียงของเราในคืนนั้นคือเสียงของชาติที่บอกโลกว่า เรายังอยู่และเราจะไม่ยอมแพ้ น้ำตาแห่งความภูมิใจไหลออกมาจากดวงตาของผู้ฟังหลายคนค่ำคืนนั้น ในประวัติศาสตร์ ยังคงถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันเสียงของเครื่องยนต์ F สิบหก ที่เคยดังก้องไปทั่วท้องฟ้าไทย กลายเป็นตำนานที่เล่าขานถึงความกล้าความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของชาติผู้คนต่างรู้ว่า มันไม่ใช่แค่การซ้อมบินแต่คือสัญลักษณ์แห่งความเป็นหนึ่งเอ ดียูของประเทศ เสียงนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยรุ่นใหม่ ทุกคนลุกขึ้น สร้างสิ่งดีๆเพื่อชาติบ้านเมืองของตนเสียงนั้นยังคงก้องอยู่ในใจของผู้คนแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เพราะมันคือเสียงที่ทำให้คนไทยทุกคนรู้ว่าประเทศไทยของเรายิ่งใหญ่กว่าที่ใครจะคิดและตราบใดที่ยังมีแผ่นดินนี้อยู่เสียงแห่งสยามจะไม่มีวันดับสูญไปจากฟ้า